และนี่ก็คือหัวเชื้อน้ำยาปรับผ้านุ่มสูตรเข้มข้นที่เขาว่ากันว่าสามารถเอาหัวเชื้อตัวนี้มาละลายผสมน้ำเก็บไว้ใช้ได้ถึงห้าลิตรเลยนะผมไม่รู้ว่าจะตรงปกหรือเปล่านะพอดีเพิ่งสั่งมาเลยจะให้คุณศรีภรรยาจัดการทำให้ดูนะผมว่าจะเป็นประมาณไหนจะออกมาหน้าตาประมาณไหนนะอันดับแรกเราก็เตรียมภาชนะใส่นะผมแล้วก็เทหัวเชื้อลงไปนะผมก็จะได้ประมาณนี้เลยน้ำที่เราใช้นะผมก็จะเป็นน้ำเปล่าสะอาดนะผมจะเป็นน้ำประปาน้ำบาดาลน้ำกินอะไรได้หมดนะผมขอให้เป็นน้ำเปล่าก็พอนะผมเราก็จะเตรียมผสมประมาณสองลิตรนะปกติหัวเชื้อตัวนี้จะผสมน้ำเปล่าได้ สามถึงห้า ลิตรเลยนะครับแต่คลิปนี้ผมมาทดลองให้ดูก็จะใช้ประมาณสองลิตรนะเพื่อความเข้มข้นของหัวเชื้อนะผมเพราะว่าเวลาเราไปใช้งานเราก็จะเติมน้ำได้ในปริมาณที่มากขึ้นนะครับผมนี่ก็คุ้มไปอีกแบบอันนี้ก็แล้วแต่ความสะดวกนะครับผมพอเราใส่ขวดที่หนึ่งไปแล้วเราก็คนคนคนให้เข้ากันก่อนนะผมก่อนจะเติมขวดที่สองลงไปนะผมขวดที่สองก็มาเลยครับผมขวดที่ผมใช้ในการตวงก็จะเป็นขวดน้ำอัดลมทั่วไปนะที่ใช้แล้วนะผมก็นำมารีไซเคิลใหม่ต่อนะผมก็เป็นความจุอยู่ประมาณ หนึ่งจุดสองห้า ลิตรนะครับผมใช้สองขวดก็จะตกประมาณสองลิตรห้าสิบประมาณนี้ผมก็กะกะเอาอันนี้ก็ไม่เป๊ะอะไรมากไม่มีหลักการอะไรมากผมเอาแค่ใช้งานจริงก็พอครับผมนี่ความเข้มข้นก็ประมาณนี้เลยนะผมขนาดเติมน้ำไปตั้งสองลิตรเลยนะวันนี้ผมปรับความเร็วคลิปนะอาจจะดูเป็นหย่อยๆเป็นน้ำไปหน่อยนะไม่รู้ว่าพูดว่าอะไรผิดถูกประการใดขอโทษด้วยนะผมเราก็ผสมเสร็จเป็นที่เรียบร้อยก็จะมากรอกเข้าขวดเก็บไว้เหมือนเดิมผมเก็บไว้ใช้งานนะผมขวดหนึ่งเราก็สามารถผสมน้ำซักไปได้อีกนะครับผมไม่ใช่ว่าเราจะผสมขวดหนึ่งต่อครั้งหนึ่งนะไม่ใช่นะเราก็แบ่งใช้ได้เหมือนเราใช้น้ำยาปรับผ้านุ่มทั่วไปเลยเพราะว่าตัวนี้เป็นสูตรเข้มข้นเป็นหัวเชื้อเลยนะผมนี่ความเข้มข้นก็จะเป็นประมาณนี้เลยผมบอกเลยว่าคุ้มมากนะได้ปริมาณสองขวดเลยนะผมเราจะผสมสามขวดสี่ขวดห้าขวดก็ได้นะผมอันนี้แล้วแต่ความสะดวกของเราอันนี้ผมทำเป็นตัวอย่างให้ดูก่อนนะครับเพราะว่าเพิ่งสั่งมาครั้งแรกนะตามรีวิวแล้วก็คนที่ใช้งานจริงเขาว่ากันว่ากลิ่นติดหอมทนนานมากเลยนะครับอันนี้ผมก็จะลองใช้งานดูครั้งแรกนะวันนี้เลยนำมาผสมเป็นตัวอย่างให้ดูไปก่อนอันนี้ก็เพิ่งทำครั้งแรกผิดถูกประการใดต้องกราบขออภัยทุกท่านไว้ด้วยนะผมติชมแนะนำกันได้นะนี่ได้มาสองขวดเป็นที่เรียบร้อยอันนี้ยังเหลืออีกนะผมเดี๋ยวจะหาขวดเปล่าๆมาใส่ไว้นี่ได้ขวดมาพอดีเดี๋ยวเราจะจัดเก็บดูว่าจะได้ทั้งหมดกี่ขวดเรามาลุ้นไปพร้อมกันเลยนะผมอันแน่แน่ลืมบอกพิกัดนะผมมาถึงขนาดนี้และเกือบจบคลิปและลืมไปเลยผมเผื่อท่านไหนสนใจตะกร้าด้านล่างซ้ายคลิปนี้เลยนะจิ้มไว้ดูก่อนได้นะครับผมนี่ตอนแรกผมคิดว่าจะไม่ตรงปกขนาดนี้นะลองมาผสมดูแล้วหูถือว่าคุ้มมากนะตรงปกด้วยน้ำยาเข้มข้นสามารถใช้งานได้หลายครั้งเลยนะผมเผื่อท่านไหนยังลังเลใจไม่กล้ากดสั่งก็ลองดูดูคลิปไปก่อนนะผมนี่ได้มาประมาณสองขวดครึ่งนะผมอีกขวดหนึ่งได้ประมาณครึ่งหรือไม่ถึงครึ่งก็เกือบถึงครึ่งแหละประมาณนี้เลยครับผมเข้มข้นมากนี่ตรงปกปริมาณสุดคุ้มครับผมตัวนี้สามารถนำไปใช้ได้หลายครั้งเลยผมผสมน้ำใช้ไปได้อีกเรื่อยๆนะผมไม่ได้สิ้นสุดแค่ตรงนี้นะเผื่อท่านไหนสนใจเป็นว่าเดี๋ยวพิกัดผมจะทิ้งไว้ให้นะก็ลองไปศึกษากันดูไปดูรีวิวอะไรก่อนได้ผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ